แต่มีดยังแกะ
เกี่ยวเหล็กออกนะ
โอเค
อ่ะ
พอได้แล้วปั๊บนะคะเราก็หาแง่งนะ แล้วก็ตัด อ่า แหลมไหม
ตรงไหนคะ
เออ ดูจากที่มันเขียวนะคะ เขียวเล็กๆเนี่ยค่ะพอแกะออกมาปั๊บเนี่ย ดูนะ เด็กๆดูนะ
อ่าเด็กๆ
ปั๊บ
อย่าไปเชื่อ
แกะออกมาปั๊บเนี่ยโอ้โหเห็นปะ
โอ้โห
น่ากินมาก ดูนะนี่ฮะ
ไหน
โอ้โหดูสิน่ากินมาก
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ test ก่อน
บับ
เต็มปาก
หมดกัน
แกมากินเน่าแล้ว
อ่ะไปเก็บต่อแล้วเด็กๆคนละลูกไปแล้ว อย่างนี้แหละ เปิดด้วยเหรอ
เอาวันนั้นกินเป็นเหรอ
เป็นวันนั้นชอบมังคุดลองกอง ชอบ
เฮ้ยจะเอาเยอะนะ
ไม้มันเปื่อยแล้วนะ
พัมพาม มันมีตัวอะไรวะ มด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 ออกก่อนไม่ได้แล้วล่ะอันเนี้ยโบนัส
เบิ่มกินเม็ดใหญ่ไปเลย
เห็นไหมโบนัส
ดีนะที่เอาซอฟเฟลมา เพราะสวน
ไม่ได้หนูหยิบตรงนี้หยิบหยิบตรงนี้หยิบเลยหยิบเออ หยิบเลยนั่นแหละ
สองมือเลยลูก
หรือว่าเรา
เฮ้ยทิ้งมันทิ้งมัน
ไปดีกว่า
แล้วว่าเราจะวางไว้รอบๆพ้นต้นนี้นะ
จ้าจ้า
เก็บใส่ตะกร้าแล้วแต่ระวังอย่าเดินเหยียบอ่ะ
เหนื่อยไหมสองคนเนี้ย อึ๊บโอ้ย
ไหนช่วยพ่อดูนี่อะไร
ไหนชูดิชูดิลูกอะไรหนูถือลูกอะไรมา มาใส่
อ่ะพี่กัส อ่ะพี่กัสอันนี้เห็นไหม นี่ลูกนี้ พี่กัส
พี่กัสดูที่พ่อสิครับ
เห็นไหมอ่ะสอยเลย
มาสวย
<laughs>
โดิได้ไหมอ่ะ
อ่ะดึง
ดึง
ไหนอ่ะ
หยิบ
โอ้โหได้ไหม ข้างล่างอีกอันนึง
เนี่ยลูกเนี้ยเออ อ่ะดึง
ไปใส่ตะกร้าได้
พี่กัดเก่งจังเลย อ่าลากไปใส่
สอง
วางต้นใจหัว
ก็อย่าหล่นใส่หัวสิ
หล่นก็กินเลย
มาวันนั้นถอดรองเท้ามาไม่ต้องถอดก็ได้มั้ง
มา
ถอดปะ ถอดเหรอถอดถอดถอดงั้นหนูต้องนั่งก่อนนั่ง อ่ะ
เหมือนเราไปหาผลไม้ป่าเลยนะ
ถอดออก
ไอ้มดอยู่ในนี้
<laughs> เพราะเราหลงป่า
พี่เอดูวิธีการถอดรองเท้าเลย
เอาหยิบอะไรลูกอยากกินหยิบมา
มีมดอยู่ใน
ใบมันบังจนมองไม่เห็นเจดเลยวะ
ไม่ต้องกลัวมดไม่น่ากลัว
จริงเหรอ
มดตัวเล็กนิดเดียว
แม่เลือกแกะให้หนูหน่อย
มา ตั้งลง อ๋อ
ไข่
โอ้ เยอะแล้วมันเลย
โอ้ยเต็มเลยเหรอ
เต็มเลยมันสิ
พี่พี่เห็ดดิไปดูดิ
อ่ะเอาออกอ่ะเอาออกดิ
เยอะไหม
เจ็ดระวังหัว
เยอะ
เยอะไหมเป็นเอาออกให้พี่เบิ้ม
เอาออกให้หน่อย
เอาออกให้หน่อยเร็วๆหยิบเร็วพี่เบิ้ม
เอาออกให้ผู้ใหญ่อะ
เอาออกให้ผู้ใหญ่แล้วเหรอ
สวัสดีนะ เออเออเออ
กิ้งมาเลยลูก
มาแล้วการนอนที่พี่ว่าแบบ
อ่าพี่กัสจะเป็นพี่เบิ้ม เฮ้ย พี่กัส
ใช่พี่เล็กพี่เล็ก
ไปต่อนะ
หาผ้าบามาฮะ
โฟกัสตัวแดง
ตอนแรงก็ใช้มากเลยอ่ะ
ไป
สัญญาฟังชัดมากเลยอะ
อายไหมเนี่ย
ตัวแดง
โฟกัสไอไหม
ไม่อายถูกเลยโอเค
ส่งปี๊ด
เก็บไว้หน่อย
โอเคพี่จะต่อไฟวันนั้นด้วย
คนใส่โบนัสเหรอ
ระวังไฟนะนะ
เล่นอะไรเนี่ย
ฟังให้หนูหน่อยเอ้าเก็บเจ้า
เด็กๆเจ๊ช่วยพ่อเก็บทุกวันเลยปะ
ลูกบอลเหรอ
ก็ทุกวันเลย
ลูกบอลนี่ยังความเหรอ
โอ้เป็นด้วยนะ
ลูกบอลเป็นวงกลมเหมือนเนาะหาเลยแม่
ดูดูดู
อันนี้
ลูกบอลเป็นวงกลมเหมือนเนาะ
จ้ะ ข้าวใหม่ปลามัน
นอนแล้ว นอน
ช้างเท้าหน้ากับช้างเท้าหลังเถียงกันแล้วครับ
เห็นไหม
เห็นน่ะ
บอก
กัดได้มาแล้วหนึ่งลูก
ออกอังไก หนูหนูถูกพีไว้ จะได้ อีกลูกมา อีกลูกเหรอ ไปหาอีกลูกเลย
ไป
อ่ะไป
หาตั้งสิบลูก
เดี๋ยวชนหน้าน้องไป
อืมให้ได้สิบลูกเลยนะ สิบลูกกลับบ้านเราเลย
ไอ้ลูกไก่เหรอ
ลูกใหญ่
มดตรงนี้ดิลูกมดตรงนี้ตรงนั้นป่ามดตรงนี้ไป เออ
ดูไทย คือคัน
ใช่มันเป็นป่าเลยอะเบิ้ม
เบิดแดง ไปดิเรือ
อ่ากัดจะเด็ดใบไม้ทำไมล่ะ
อ่ะโบนัสลอยมั่งโบนัส
โหเจ็ดแป๊บเดียวเต็มถุงอะ เจ็ดเก็บเก่งมากอะ
คือเดือนเจ็ดอะ
อืมยิ่งใส่ของตัวเองด้วยนะ ไหวทั้งชีวิตเลย พี่คือพ่อเจ็ดให้เจ็ดป้าถึงไม่ได้ให้
อืมบ่ไม่รู้เรื่องเลยพี่
อืม ถึงเขาไม่ให้เจ็ดก็รักพ่อดี ไม่
เว้ย ช้าช้า
โหก็สอยมาได้เหรอ อุ้ยมีลูกอะไรด้วยอ่ะ มีลูกอะไรด้วยอ่ะขอแม่กับพี่เบิ้มด้วย
มันอยู่ตรงไหนอะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าลองกอง
หนูก็หนูเก็บมา
ผมว่าจริงแค่เดินเก็บรอบๆใต้ต้นนี่ก็
เหรอ เจ็ดบนแอปโฟกัสเด็ดลองกองมาเองเหรอหรือเจ็ด
เด็ดเด็ดเองเด็ดเอง
อ๋อ
มันมีที่รู้
เบิ้มลองกองเด็ดมาจากต้น
ไป
ไปเถอะปะ
สนุกไหมเอาอีกไหม
กัสชอบตื่นเต้นมาก
บอกกัดจะมาเป็นเช้าตัวแล้ว
มาเป็นเด็กสวนของพี่เจดไหม
อืม ฮะโบนัสอะโบนัสเก็บได้บางอย่าง ฮะ ไม่ได้เลยหนูกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
หนูหนูอย่าเอานิสัยพี่ว่ามาใช้เยอะนะ
ไม่สุกพี่
เปรี้ยว
อ้าว
เปรี้ยวเบิ้ม
มันแข็งอยู่เลยอะ
ทางนี้
เขาเรียกอะไรมันยังไม่นิ่มยังไม่นิ่มอ่ะ
อ้าวมุดไป
อืม
ไป ครับ
หนูจำเนี่ยหายเลย
เอาละครับ
มันเขียนลูกอะไรอ่ะ
เปล่ามันจะเดินไปทางนู้นอีก
ติดใจเว้ย
เอาอีกแล้วว่าเจ็ด
พี่ออนจริงๆมันตายคาผมพี่ออนเลย
ติดใจ
กลับมามาดูดิ
อะไร
ยุงลายหรือไม่ลาย
ง่ายมากพี่ออนเนี่ย โอ้มันโดนบี้ไปแล้ว
นี่ ลายนิ้วมือมันหายไป
ตัวน้อง
อ๋อเออลูกนั้นนะ ต่อยเลยลูก
จะไปไหน
เออเดินหน้าไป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  เดินไปอีกเดินไปอีก เดินไปอีก อ่าได้ไหมอ่าทำไม เอาใส่
ใช่
โอ้ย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  ได้แล้ว เออ อ่ะ โอ้ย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  ว้าว ว้าวว้าวยังไม่หยุด โอ้ย บัว
ได้ไหม
ได้
ตายออกไปให้แม่ได้ นี่อีกเดี๋ยว
เฮ้ย อะไรเฮ้ย
นี่นี่นี่นู่น
โอ้ยโอ้ย
เห็นได้
ไปจะทำไมไปได้ได้ได้ ยังไง ไปนู้นเหรอ
เห็นได้
ไอ้นั่นก็ไม่รู้ว่าใครทำมันก็ทำก็อยู่
<laughs>
ได้แล้ว ได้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 
หกเหรอ
ไม่ถูก
เจ็ด
ว่า
ไหนอ่ะ
ครับ
ไปไหน เอามาเก็บก่อน
ครับ
ฟัง
เอามาเก็บก่อนที่เต็มแล้ว เอาใส่ก่อนเออ
ไอ้ตาได้มาเต็มเลย
นี่ดูพี่โบนัสดูพี่การได้ไปกี่อัน
เออ
นับด้วยสอง
ขา สาม
อืม
สี่
สี่ลูกครับ
ลูกสี่
เยี่ยมทำแข็งแรงด้วย ทำให้พ่อดู
ป้าเอ้ยขอไปที่น้ำก่อนเดี๋ยวป้าป้า
อ่าโบนัสได้เท่าไหร่มาดูกัน
มาเทกัน
ได้มา
ดึงมาเลย
ดูของพี่แป๊บเป็นกว่า
อ่า
ดึงมาโบนัสดึงมา
ไม่ได้พี่แป๊บจะเอาไว้กินอ่ะ
โอ้โหเอาไว้กินเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนกันหาของป่าจริงๆว่า ก็จะเอาไว้กิน
อ้าวผมไม่ไปใส่ตะกร้า
เราจะดูได้แค่ละ
มันจะยังดูพิเศษ
มามา อ่ะ
เอาไปตะกร้ามาแล้ว
อ่าอยู่ว่างเลยหนูก็พอแล้วมั้ง
หมดแล้วของพี่กัส
ไปไปมาก็เต็มกันด้วย
อ่ะโบนัส
เต็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก่งอ่ะ
อามาที่กัด เอ้ย
มา
เอ้ยช่วย
โชว์พี่เบิ้มดิเป็นไงฝีมือหนูอายหนูไหมบอกดิ
นั่น
บอกพี่เบิ้มอายหนูไหม
แปะอีก แปะอีก
บอกดิ นี่โอ้ยหนูดูพี่เบิ้มพี่เบิ้มอายหนูไหม
แม่มีน้องจ้า
ไม่อาย
แม่ไหม
อ่าโบนัสเทโบนัสเท
อายไหมถามดิ
อายไหม
ไม่อาย
ไม่อายไหม
อายไหม
แม่อายไหม
เราจะไม่อาย
เนอะเราไม่อาย
พี่เบิ้มอายหนูไหม หนูเก็บได้เยอะเลยนี่
หนูตูดน้องแข็ง
พอแล้วลูกอย่าลูด
เยอะ
อย่าโยนมันพังหมด
หนูเป็นชาวสวนแหม
ไม่ใช่หนูเห็นตูดน้องอ่ะ
อร่อยไหม